สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย ซึ่งวันนี้พวกเราก็พาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Non-Stop เที่ยวบินระทึกยึดเหนือฟ้า โดยที่หนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของตำรวจอากาศนายหนึ่ง ซึ่งเขาก็มีชื่อว่าบิล บิลนั้นปฏิบัติหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยบนเครื่องบิน ซึ่งในครั้งนี้บิลก็ออกปฏิบัติการเหมือนอย่างเช่นเคย แต่แล้วเที่ยวบินนี้มันกลับแตกต่างจากเดิม เนื่องจากได้มีชายปริศนาคนหนึ่งติดต่อมาหาเขาแล้วขู่ว่า เขานั้นจะฆ่าทุกคนบนเครื่องบินจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการทำให้บิลนั้นจะต้องหาตัวคนร้ายให้เจอก่อนจะมีใครบนเครื่องต้องตายจากเหตุการณ์นี้ โดยที่บิลจะสามารถหาคนร้ายได้เจอหรือไม่ และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงเราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องมาที่ชายท่าทางดูมีอายุคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้ก็คือบิลนั่นเอง ตัวของบิลกำลังนั่งกลุ้มใจอะไรบางอย่างอยู่บนรถ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรื่องที่บิลกำลังคิดอยู่มันคงจะหนักหนาเอาการ ถึงขนาดที่เขาต้องควักเหล้ามาผสมกับกาแฟดื่มเลย ในตอนนี้ตัวของบิลได้เดินทางมาที่สนามบิน โดยที่สภาพจิตใจของชายคนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ บิลนั้นเอาแต่จ้องมองผู้คนที่กำลังมีความสุขอยู่ ซึ่งมันต่างจากตัวของเขาที่ดูหม่นหมองเอามากๆ แถมตัวของบิลนั้นก็ยังดูปิดกั้นจากคนรอบข้างแบบสุดๆ เนื่องจากได้มีชายคนหนึ่งจะขอยืมไฟแช็กของบิล แต่บิลนั้นก็ยังเมินชายคนนี้ ซึ่งถึงแม้ว่าชายคนดังกล่าวจะพยายามชวนบิลคุย แต่บิลนั้นก็ไม่สนใจเลย ต่อมาบิลก็ได้เดินเข้ามาในสนามบิน ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปในสนามบินได้บิลก็ต้องถูกตรวจสอบเหมือนกับทุกคนว่าพกอะไรที่ผิดกฎหมายเข้ามาหรือไม่ ซึ่งในระหว่างที่บิลกำลังรอคิวตรวจสอบอยู่ เขาก็ได้ไปเจอเข้ากับชายผิวสีคนหนึ่ง ที่มัวแต่ยืนคุยโทรศัพท์ไม่ยอมเข้าไปตรวจสอบสักทีทำเอาบิลนั้นหัวร้อนมากๆ บิลก็เลยคว้าถาดพร้อมกับเดินแซงคิวชายคนนี้เข้ามาเลย ทางด้านชายผิวสีคนนี้ก็ทำท่าทีไม่พอใจเหมือนกันที่เห็นบิลทำแบบนี้ บิลได้เข้ารับการตรวจสอบ ซึ่งเขาก็ผ่านมาได้โดยไม่มีอะไร เมื่อบิลเข้ามาที่ด้านในได้แล้ว บิลก็ยังต้องเจอกับผู้คนมากมายที่ต่างพากันมีความสุขทำให้บิลนั้นรู้สึกไม่ค่อยดีเลย แถมตัวของบิลยังน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเที่ยวบินของเขา ที่มันน่าจะล่าช้าเกินกำหนดไป เนื่องจากบิลได้โทรไปต่อว่าสำนักงาน ให้รีบหาเที่ยวบินให้เขาโดยเร็วที่สุดทำให้ไม่นานนักบิลก็ได้เที่ยวบิน บิลได้เดินขึ้นมาบนเครื่อง แต่ในระหว่างที่เขากำลังเดินขึ้นมา เขาก็ได้เจอเข้ากับเด็กสาวคนหนึ่งที่กลัวจนไม่ยอมขึ้นเครื่อง เนื่องจากเธอนั้นนั่งเครื่องบินคนเดียวเป็นครั้งแรก บิลที่เห็นแบบนั้นก็เลยเดินเข้าไปปลอบเด็กสาวคนนี้ โดยที่บิลได้เก็บตุ๊กตาของเด็กสาวมามอบให้กับเธอ เนื่องจากเด็กสาวคนนี้ได้ทำหล่นไว้ แถมบิลก็ยังปลอบใจเด็กสาวคนนี้ จนในที่สุดเด็กสาวก็ยอมขึ้นเครื่องไปทำเอาแอร์คนที่ดูแลอยู่นั้นรู้สึกโล่งใจและชื่นชมในตัวของบิลมาก บิลได้เดินตรงมาที่ช่องเก็บสัมภาระ ซึ่งหลังจากที่บิลเก็บของเสร็จแล้ว เขาก็ได้นั่งลงตรงที่นั่งของตัวเอง แต่ก็ดูเหมือนว่าวันนี้บิลน่าจะดวงไม่ค่อยดี เนื่องจากบิลได้นั่งข้างๆชายผิวสีที่ได้เจอในตอนต้นเรื่องทำเอาบิลนั้นหัวเสียไปเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไร เหล่าผู้โดยสารก็ทยอยกันขึ้นมาบนเครื่องจนเกือบจะหมด จู่ๆก็ได้มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ได้ไล่ถามที่นั่งของผู้โดยสารนั่งติดหน้าต่าง ว่าเธอขอสลับที่นั่งกับพวกเขาได้ไหม แต่ก็ไม่มีใครยอมสลับที่นั่งกับเธอเลย จนเธอได้เดินมาถึงที่นั่งของบิล ซึ่งเธอก็ได้ขอกับชายผิวสี ซึ่งชายผิวสีคนนี้ก็ใจดีอยู่พอสมควร เขาก็เลยยอมแลกที่นั่งกับหญิงสาวคนนี้ ในที่สุดผู้โดยสารทุกคนก็ขึ้นเครื่องมาครบแล้ว แนนซี่แอร์สุดสวยคนหนึ่งของสายการบินก็เลยไปแจ้งกับกัปตัน ว่าตอนนี้ผู้โดยสารครบแล้วทำให้กัปตันนั้นเตรียมจะนำเครื่องขึ้น ซึ่งทางด้านบิลในระหว่างที่กัปตันกำลังจะนำเครื่องขึ้น ชายวัยกลางคนก็ได้นำริบบิ้นสีน้ำเงินมาผูกไว้ที่ข้อมือทำเอาเจนหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างๆได้ถามกับบิลไปว่าริบบิ้นนี้มันคืออะไรแล้วทำไมบิลถึงเอามันมาผูกแบบนี้บิลก็เลยบอกกับเจนไปว่าริบบิ้นนี้มันเป็นของลูกสาวเขา ลูกสาวของบิลมักจะผูกริบบิ้นนี้ไว้ก่อนนอน และเมื่อเธอตื่นมาเธอก็จะชอบให้บิลทายว่าเธอนั้นผูกริบบิ้นไว้ตรงไหน แต่ในตอนนี้ลูกสาวของบิลก็โตจนไม่ต้องใช้ริบบิ้นนี้แล้ว เธอจึงได้มอบริบบิ้นนี้ให้กับบิลมา ตัวของบิลก็เลยชอบเอามันมาผูกไว้ที่มือในตอนที่เครื่องบินขึ้น เนื่องจากตัวเขารู้สึกไม่ค่อยดีทุกครั้งในตอนที่เครื่องบินกำลังจะขึ้นแบบนี้ บิลได้เล่าเรื่องราวของตัวเองไปพอสมควร เขาเลยหันไปถามเรื่องราวของเจนบ้างว่าเจนทำงานอะไร แต่หญิงสาวกลับทำท่าทีปฏิเสธและขอนอนก่อน เพราะว่าตอนนี้เธอเหนื่อยมาก ซึ่งทางด้านบิลก็ไม่ได้ว่าอะไรและก็ได้ปล่อยให้เธอนอนพัก เครื่องบินได้บินไปได้สักระยะหนึ่ง ซึ่งทุกคนก็ต่างพากันนอนหลับหมดแล้ว ตัวของบิลที่ตอนนี้เขายังไม่หลับและก็รู้สึกรำคาญคนที่นั่งด้านหลังมากๆ บิลก็เลยเดินตรงมาเข้าห้องน้ำและก็ได้เอาเทปกาวปิดช่องดูดอากาศไว้ หลังจากนั้นเขาก็ได้นั่งสูบบุหรี่ บิลได้หยิบตราตำรวจพร้อมกับปืนมาวางไว้ที่อ่างล้างหน้า โดยเหตุผลที่บิลนั้นสามารถพกอาวุธขึ้นมาบนเครื่องบินได้ นั่นก็เพราะว่าบิลนั้นเป็นตำรวจทางอากาศที่จะคอยดูแลความปลอดภัยบนเที่ยวบิน เขาเลยมีสิทธิ์ที่จะพกอาวุธ แต่กลับกันตอนนี้สภาพของบิลนั้นดูไม่เหมือนกับตำรวจเลย เขานั้นดูเหมือนกับชายขี้เหล้าคนหนึ่งที่สติล่องลอยซะมากกว่า ซึ่งหลังจากที่บิลสูบบุหรี่ระบายอารมณ์เสร็จแล้ว เขาก็ได้เดินกลับมานั่ง จู่ๆก็ได้มีใครบางคนส่งข้อความมาหาเขาที่โทรศัพท์ โดยที่ชายปริศนาคนนี้ได้ถามบิลไปว่าเขานั้นพร้อมจะปฏิบัติหน้าที่ไหม บิลที่ได้เห็นข้อความเขาก็รู้สึกตกใจมาก เนื่องจากโทรศัพท์นี้มันเป็นเครือข่ายของรัฐเท่านั้น คนทั่วไปไม่สามารถติดต่อเข้ามาได้ แถมชายปริศนายังได้บอกกับบิลอีกว่าให้ตั้งเวลาไว้ 20 นาที เพราะว่าในอีก 20 นาทีเขาจะฆ่าคนคนหนึ่งบนเครื่องบิน และเขาจะทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าบิลจะยอมโอนเงิน 150 ล้านเข้าบัญชีให้ ในระหว่างที่บิลกำลังตอบข้อความกับชายปริศนาอยู่ บิลก็พยายามเดินดูไปทั่วเครื่องบินว่าผู้โดยสารคนไหนเป็นคนพิมพ์ข้อความคุยกับเขา แต่จำนวนผู้โดยสารบนเครื่องบินมันก็มีมากจนเกินไปทำให้บิลไม่สามารถระบุตัวคนร้ายได้เลย ในตอนแรกบิลก็รู้สึกสงสัยฮัมมอนเพื่อนร่วมงานที่เป็นเจ้าหน้าที่เหมือนกับบิล ตัวบิลก็เลยเดินไปลากฮัมมอนออกมา และบอกให้ฮัมมอนหยุดทำแบบนี้สักที แต่ฮัมมอนก็ได้ปฏิเสธบิลไปพร้อมกับเอามือถือของตัวเองให้ดู ซึ่งเมื่อบิลดูแล้วเขาก็ต้องพบว่าคนที่ส่งข้อความไม่ใช่ฮัมมอนจริงๆ แสดงว่าจะต้องมีคนร้ายบางคนที่แฮกเครือข่ายของรัฐบาล ซึ่งชายคนนั้นก็ต้องการที่จะจี้เครื่องบินลำนี้เพื่อเรียกเงินจากบิลแน่ๆ ตอนนี้อันดับแรกบิลจะต้องหาตัวคนร้ายบนเครื่องให้เจอก่อน เนื่องจากคนที่จะสามารถส่งข้อความมาหาบิลแบบนี้ได้จะต้องอยู่บนเครื่องนี้เช่นเดียวกัน เนื่องจากเครือข่ายโทรศัพท์ของบิลมันสามารถส่งข้อความได้ไม่ไกลมากนัก แสดงว่าคนร้ายจะต้องอยู่บนเครื่องบินลำนี้เหมือนกัน บิลได้เดินตรงไปหาแนนซี่เพื่อขอคุยกับกัปตัน ซึ่งแนนซี่ก็พาบิลไป บิลได้บอกกับกัปตันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งบิลก็ได้บอกเลขบัญชีที่คนร้ายส่งมาให้กับกัปตันเอาไปตรวจสอบ และในระหว่างนี้บิลก็จะขอตรวจสอบรายชื่อผู้โดยสารก่อน ว่าใครบ้างที่น่าจะเป็นผู้ต้องสงสัยได้ บิลได้บอกให้แนนซี่พาเขาไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด โดยบิลจะข้อความไปหาคนร้ายและให้แนนซี่ดูว่ามีใครบ้างที่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาและทำท่าทีพิมพ์ แต่ดูเหมือนว่าจำนวนกล้องวงจรปิดมันจะเยอะจนเกินไป แนนซี่นั้นคงดูคนเดียวไม่ไหว บิลเลยตัดสินใจไปตามเจนที่นั่งข้างๆมาช่วยดู เนื่องจากตอนนี้เขาเชื่อใจแค่2คนนี้ได้ เนื่องจากในตอนที่บิลพิมพ์คุยกับคนร้าย2คนนี้ไม่ได้จับมือถือเลย บิลเริ่มทำการข้อความส่งไปหาคนร้าย และให้เจนพร้อมกับแนนซี่คอยดูภาพจากกล้องวงจรปิดว่าใครหยิบมือถือขึ้นมาบ้าง ซึ่งมันก็มีผู้โดยสารหลายคนที่หยิบมือถือขึ้นมา แถมคนสุดท้ายที่มีปฏิกิริยาเหมือนกับจะพิมพ์ข้อความตอบกลับ ดันกลายเป็นฮัมมอนเพื่อนของบิล ซึ่งในระหว่างที่บิลกำลังพิมพ์ข้อความอยู่จู่ๆฮัมมอนก็ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำบิลที่เห็นแบบนั้นก็เลยปรี่วิ่งตามฮัมมอนไป และเมื่อฮัมมอนได้เจอกับบิลครั้งฮัมมอนก็พุ่งเข้ามาโจมตีบิลในทันที ทั้งสองคนได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือดในห้องน้ำที่แคบมากๆ ในระหว่างที่พวกเขากำลังสู้กันอยู่ฮัมมอนก็ได้บอกกับบิลไป ว่าตัวเขาจำเป็นจะต้องใช้เงินจริงๆปล่อยให้เขาทำไปเถอะ แต่ทางด้านบิลก็ไม่ยอมเขาได้ขัดขืนฮัมมอนและบอกให้ฮัมมอนนั้นหยุดซะ ทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดไปเรื่อยๆ จนในที่สุดบิลก็สามารถจับฮัมมอนล็อกคอไปได้ แต่ทางด้านฮัมมอนก็จะหยิบปืนที่ตกอยู่มายิงใส่บิลเช่นเดียวกัน บิลนั้นตะโกนบอกกับฮัมมอนว่าอย่าทำแบบนี้เลย แต่ฮัมมอนก็ไม่ยอม จนในที่สุดบิลก็ต้องตัดสินใจหักคอฮัมมอนทิ้งก่อนที่เขาจะถูกยิง ซึ่งจากเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้บิลนั้นช็อกมากๆ เพราะว่าเขาได้ฆ่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งไปแล้ว แต่ยังไงซะมันก็คงดีกว่าปล่อยให้ฮัมมอนไปฆ่าคนบนเครื่องทีละคนทีละคนจนกว่าเขาจะได้เงินเหมือนกัน หลังจากที่บิลจัดการกับฮัมมอนได้แล้ว เขาก็ได้เดินกลับมานั่ง แต่แล้วข้อความจากโทรศัพท์มันก็ได้เด้งขึ้นมาอีกครั้ง และนั่นมันก็เป็นข้อความจากชายปริศนาคนเดิม ซึ่งนี่ก็หมายความว่าฮัมมอนนั้นไม่ใช่คนร้าย บิลได้รีบเดินไปหากัปตันเพื่อแจ้งถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทางด้านกัปตันกลับบอกบิลไปว่า ตอนนี้เขาได้รับคำสั่งให้ยึดปืนกับตาของบิลไว้ เนื่องจากเลขบัญชีที่บิลให้กับกัปตันไปเช็ค มันเป็นบัญชีเงินฝากของบิลเอง ทางการก็เลยลงความเห็นว่าเรื่องทั้งหมดนี้คงเป็นบิลที่ก่อเหตุความวุ่นวาย แต่ถึงแม้ว่าบิลจะพยายามอธิบายกัปตันก็ไม่ฟังอะไรเลย บิลก็เลยต้องยอมมอบตรากับปืนให้อย่างไม่เต็มใจ แต่โชคยังดีที่บิลได้หยิบโทรศัพท์มือถือของฮัมมอนติดตัวมาด้วย ซึ่งบิลก็ได้เปิดดูข้อความในโทรศัพท์ และได้เห็นว่าฮัมมอนได้คุยกับใครบางคน โดยที่ลักษณะการคุยก็ดูเหมือนว่าชายปริศนาคนดังกล่าวจะข่มขู่ฮัมมอนว่าเขานั้นรู้ว่าฮัมมอนพกอะไรมาในกระเป๋า บิลที่เห็นข้อความเป็นแบบนี้ เขาก็ได้เดินตรงไปที่กระเป๋าของฮัมมอน และก็ได้เอากระเป๋าของฮัมมอนไปเปิดดูในห้องน้ำซึ่งเมื่อบิลเปิดออกก็ปรากฏว่าฮัมมอนนั้นได้ลักลอบเอาเฮโรอีนจำนวนมากขึ้นเครื่องมาด้วย ซึ่งเมื่อบิลเห็นแบบนี้เขาก็รู้ได้ทันทีว่าฮัมมอนนั้นถูกใช้เป็นนกต่อ แถมคนร้ายมันก็ยังคงลอยนวลอยู่ในเครื่องบินลำนี้ ในเวลาเดียวกันแนนซี่ได้เดินตรงไปที่ห้องน้ำเพราะว่าเธอเห็นว่าฮัมมอนนั้นหายไปนานแล้ว บิลที่ไม่มีทางเลือกก็เลยให้แนนซี่ดูศพของฮัมมอนที่นอนอยู่ ซึ่งเมื่อแนนซี่เห็นเธอก็ตกใจเอามากๆ แต่โชคยังดีที่บิลนั้นห้ามเธอไว้ได้ทันก่อนที่เธอจะทำให้ผู้โดยสารนั้นตกใจไปมากกว่านี้ บิลได้ขอร้องให้แนนซี่ร่วมมือกับเขา ซึ่งแนนซี่ก็เข้าใจและยอมร่วมมือด้วย โดยที่แผนการขั้นต่อไปของบิลก็คือบิลนั้นได้ประกาศให้ผู้โดยสารทุกคนยกมือขึ้นมาเหนือหัว หลังจากนั้นแล้วบิลจะสุ่มค้น คนที่แนนซี่และเจนนั้น list รายชื่อไว้ในตอนที่บิลให้ทั้งสองมาตรวจสอบภาพที่กล้องวงจรปิด โดยที่บิลก็เริ่มค้นตัวคนที่ดูเป็นผู้ต้องสงสัย บิลได้ไล่ค้นไปทีละคนทีละคน แต่เขาก็ยังไม่เจอใครที่น่าจะเป็นคนร้ายเลย แถมในระหว่างที่บิลกำลังเดินค้นอยู่ เจ้าคนร้ายมันยังข้อความมาต่อหน้าต่อตาว่าให้เราเลิกเล่นเกมแบบนี้กันสักที บิลที่ได้รับข้อความเขาก็เริ่มหัวเสียและเริ่มมองหาคนร้ายว่าใครเป็นคนส่งข้อความนี้มา จนบิลได้ไปสะดุดตากับชายคนหนึ่งที่เขาเจอก่อนที่จะขึ้นเครื่อง เป็นชายคนที่มาขอไฟแช็กกับบิลและบอกกับบิลว่าเขาจะบินไปที่อัมสเตอร์ดัม บิลได้ตรงไปลากคอชายคนนี้ออกมาทันทีเนื่องจากเที่ยวบินนี้จะบินไปลอนดอนต่างหาก ชายใส่แว่นที่ถูกบิลจับไว้ก็ได้พยายามแก้ตัว ว่ามีใครบางคนได้จ้างให้เขาไปถามว่าบิลนั้นบินไปที่ไหน ซึ่งเขาก็เห็นชายคนนั้นขึ้นเครื่องมาด้วย บิลที่ได้ยินแบบนี้ก็เลยบังคับให้ชายคนดังกล่าวพาไปหาตัวคนที่จ้างเขา ทอมชายใส่แว่นที่ถูกบิลจับไว้ก็เลยเดินพาไปหาตัวชายคนดังกล่าว แต่ปรากฏว่าเมื่อเดินมาถึงชายคนนี้ก็ไม่น่าจะใช่ บิลที่เห็นว่าท่าทีไม่ค่อยดีก็เลยมัดทอมไว้ก่อน และก็ได้บังคับให้ทอมนั้นนั่งอยู่ที่ท้ายเครื่อง แต่แล้วในระหว่างที่บิลกำลังยุ่งอยู่กับทอม เวลามันก็ครบ 20 นาทีพอดี หลังจากนั้นจู่ๆเครื่องบินก็ได้เกิดการกระชากอย่างรุนแรงทำเอาบิลและแนนซี่ที่ยืนอยู่กระเด็นไปกระแทกกับเพดานเลย เมื่อเป็นแบบนี้ทั้งสองรู้ได้ทันทีว่าต้องเกิดอะไรกับกัปตันแน่ๆ ทั้งคู่เลยรีบวิ่งไปดู และทันทีที่ทั้งสองคนมาถึง ก็ต้องเจอเข้ากับกัปตันที่นอนน้ำลายฟูมปากอยู่ บิลที่เห็นแบบนี้ก็เลยวิ่งไปหาผู้โดยสารคนหนึ่งที่เขารู้ว่าชายคนนี้เป็นหมอ เพื่อตามให้ชายคนดังกล่าวมารักษากัปตัน แต่ถึงแม้ว่าบนเครื่องจะมีหมออยู่ด้วย มันก็ไม่ทันการแล้ว กัปตันได้เสียชีวิตลงในที่สุดทำให้ในตอนนี้เหลือเพียงแค่รองกัปตันที่มีชื่อว่าคลายเป็นคนบังคับเครื่องบินเพียงคนเดียว บิลได้เดินตรงไปหาคลายและถามคลายว่าในระหว่าง 20 นาทีนี้มีใครบางคนเข้ามาในห้องนักบินหรือเปล่า แต่คลายที่เป็นรองกัปตันก็ยืนยันว่าไม่มีใครเข้ามาในห้องนักบินเลย มีแค่พวกเขา2คนเท่านั้น ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้คลายก็คิดขึ้นมาว่าบิลนั้นคงสงสัยในตัวของเขาที่อยู่กับกัปตันแค่2คน แต่บิลก็รู้ดีว่าคงไม่ใช่คลายที่เป็นคนร้าย เขาเลยกำชับให้คลายนั้นอยู่แต่ในห้องนักบินแล้วก็ล็อกห้องไว้จนกว่าจะนำเครื่องลงจอดได้ ส่วนเขาจะออกไปตามหาตัวคนร้ายที่อยู่ด้านนอกเอง ในเวลาเดียวกันคนของรัฐบาลก็ได้ติดต่อมาที่เครื่องบิน ซึ่งตอนนี้ทางรัฐบาลก็คิดว่าคนที่เป็นคนร้ายก็คือตัวของบิลเอง เนื่องจากบัญชีที่บิลให้ตรวจสอบมันก็เป็นบัญชีเงินฝากของบิลเอง แถมประวัติของบิลก็ไม่ค่อยดี เขาเป็นตำรวจที่ติดเหล้ามากๆ แถมยังมีปัญหาทางด้านการเงินอีกด้วย ซึ่งถึงแม้ว่าบิลจะพยายามอธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทางรัฐบาลก็ไม่ฟังเลย ซึ่งทางรัฐบาลก็ยื่นคำขาดมาว่า พวกเขาจะไม่ต่อรองกับอาชญากร หลังจากนั้นทางรัฐบาลก็ตัดสายทิ้งทันที ตอนนี้บิลนั้นถูกรัฐบาลเข้าใจผิดแล้ว และเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อ บิลเลยได้เดินกลับมาที่นั่ง แต่บิลก็ต้องเจอเข้ากับเจนที่กำลังคุยกับชายผิวสีอยู่ โดยที่ชายผิวสีคนนี้เขาก็มีชื่อว่าแซก ตัวของเจนกำลังคุยกับแซกอย่างสนุกสนาน ซึ่งเจนก็ได้แนะนำแซกให้กับบิลรู้จัก แถมเจนยังได้บอกกับบิลอีกว่าแซกนั้นเป็นโปรแกรมเมอร์ทางด้านมือถือ ซึ่งเธอก็แกล้งถามคำถามกับแซกไปว่าเธอทำมือถือหายบ่อย แซกพอจะช่วยอะไรได้ไหม ทางด้านแซกก็เลยบอกไปว่าจริงๆแล้วเราสามารถแฮ็กมือถือและบังคับให้มือถือเครื่องนั้นเปิดเสียงได้เมื่อบิลได้ยินก็เลยยื่นมือถือของตัวเองให้กับแซกไปและบังคับให้แซกนั้นแฮ็กมือถือของคนที่คุยกับเขาเพื่อบังคับให้มือถือเครื่องนั้นเปิดเสียงขึ้นมาให้ได้ซึ่งถ้าหากว่าแซกทำได้จริงบิลก็จะรู้ตัวคนร้ายจากเสียงมือถือของมันเองตอนแรกแซกก็ไม่อยากจะทำแต่ด้วยความที่เขานั้นถูกขอร้องแซกก็เลยรับปากแต่ทว่าเขาต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงทางด้านบิลได้บอกไปว่าครึ่งชั่วโมงไม่ได้ตอนนี้มีเวลาแค่8นาทีเท่านั้นเพราะว่าเมื่อครบเวลา8นาทีมันจะถึงเวลาที่คนร้ายสังหารผู้โดยสารอีกคนหนึ่งซึ่งบิลจะยอมให้มันเป็นแบบนั้นไม่ได้ในระหว่างที่แซกกำลังเตรียมการแฮ็กมือถือบิลและแนนซี่ก็ได้ไปต้อนผู้โดยสารทั้งหมดให้มารวมอยู่ในจุดเดียวเหล่าผู้โดยสารก็ต่างพากันโวยวายยกใหญ่ที่บิลนั้นทำแบบนี้แถมยังได้มีกลุ่มผู้โดยสารบางคนรวมหัวกันเพื่อจะจัดการกับบิลด้วยเพราะว่าพวกเขานั้นคิดว่าบิลน่าจะเป็นตัวอันตรายต่อเครื่องบินในที่สุดแซกก็สามารถจัดการแฮ็กมือถือได้สำเร็จแล้วซึ่งในตอนนี้เพียงแค่บิลกดส่งรูปโทรศัพท์มือถือของคนร้ายก็จะดังขึ้นบิลได้หยิบมือถือมาจากแซกและก็ได้เดินเข้าไปในกลุ่มผู้โดยสารเขาได้กดส่งรูปไปหาคนร้ายไม่นานนักโทรศัพท์ของชายคนหนึ่งก็ได้ดังขึ้นบิลปรีตรงไปจับตัวชายคนนี้ออกมาทันทีบิลได้ลากเจ้าหมอนี่เข้าไปที่ห้องครัวและก็ได้เค้นถามว่าทำไมต้องเป็นเขาและทำไมถึงต้องทำกับเขาแบบนี้แต่ชายคนที่บิลจับตัวมาเขาก็ได้ปฏิเสธอย่างสุดชีวิตว่าเขานั้นไม่รู้เรื่องแถมมือถือเครื่องนี้มันก็ไม่ใช่ของเขาด้วยในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเถียงกันอยู่จู่ๆชายคนดังกล่าวก็ได้เกิดอาการเดียวกับกัปตันชายคนนี้มีอาการชักเกร็งและก็น้ำลายฟูมปากซึ่งก็เหมือนเดิมถึงแม้ว่าบิลจะไปตามหมอมาก็ไม่สามารถช่วยอะไรชายคนนี้ได้ตอนนี้ได้มีผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ไปถึง2คนแล้วและถ้าหากบิลยังหาตัวคนร้ายไม่ได้ก็จะมีคนตายแบบนี้ไปเรื่อยๆบิลที่ไม่รู้จะทำอะไรต่อเขานั้นก็เครียดมากๆเขาเลยได้เดินตรงไปที่ห้องน้ำเพื่อสูบบุหรี่ระบายอารมณ์แถมในระหว่างนี้บิลก็อยากจะจิบเหล้ามากๆในระหว่างที่บิลกำลังสูบบุหรี่อยู่เขาก็ได้เหลือบไปเห็นว่าควันจากบุหรี่ของเขานั้นมันถูกดูดเข้าไปในร่องร่องหนึ่งบิลที่สงสัยก็เลยไปเช็คดูที่จุดนั้นปรากฏว่าภายในห้องน้ำมีช่องที่สามารถมองเข้าไปในห้องนักบินได้แถมช่องนี้มันก็พอสำหรับที่จะเป่าอะไรเข้าไปด้วยบิลได้เดินตรงไปที่ศพของชายคนก่อนหน้านี้โดยที่บิลได้ทำการตรวจสอบร่างกายของชายคนดังกล่าวจนได้ไปเจอเข็มยาที่ถูกปักไว้ที่หน้าอกซึ่งที่ตัวของนักบินก็มีเข็มแบบนี้ปักอยู่ที่คอเช่นกันซึ่ง10นาทีก่อนที่กัปตันจะเสียชีวิตได้มีคน2คนไปเข้าห้องน้ำโดยที่คนแรกก็คือชายชราที่เป็นผู้โดยสารคนหนึ่งส่วนคนที่2ก็คือเจนนั่นเองซึ่งนี่ก็หมายความว่าเจนนั้นอาจจะเป็นคนร้ายก็ได้บิลเลยรีบเดินไปหาเธอและบอกถึงเรื่องราวที่เขาเจอมาเจนที่เห็นแบบนั้นก็เลยหัวเสียมากๆที่บิลมาสงสัยเธอแบบนี้แถมเจนยังแซงทำท่าทีเพื่อจะมานั่งใกล้กับบิลอีกอาจจะเป็นการตบตาเพื่อทำให้เธอดูน่าไว้ใจก็ได้เจนที่ได้ยินแบบนี้เธอก็หัวเสียเข้าไปใหญ่เธอก็เลยยอมเล่าเหตุผลว่าทำไมเธอถึงอยากนั่งริมหน้าต่างจนได้ไปจบที่ที่นั่งข้างๆบิลเธอบอกกับบิลไป ว่าไม่กี่ปีก่อนหน้านี้เธอได้ตายไปแล้วแต่เธอได้คุณหมอผ่าตัดช่วยชีวิตไว้แต่คุณหมอก็ได้บอกกับเจนไปว่าเธออาจจะอวัยวะล้มเหลวอีกครั้งก็ได้นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมทุกครั้งที่เจนนั่งเครื่องบินเธอจึงอยากนั่งริมหน้าต่างเนื่องจากเธออยากชมทิวทัศน์ด้านนอกเพราะว่าวันนี้มันอาจจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเธอทางด้านบิลที่ได้ฟังเหตุผลของเจนเขาก็รู้สึกผิดไม่น้อยบิลก็เลยไถ่โทษโดยการรินเหล้าให้กับเจนไปแก้วหนึ่งเพื่อให้เจนนั้นกินเพื่อคลายเครียดซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนเคลียร์ปัญหาคาใจกันได้แล้วเจนก็ได้พูดถึงมือถือที่บิลยึดมาได้ว่าเขานั้นทำอะไรกับมือถือนี้หรือยังซึ่งบิลก็บอกว่ามือถือนี้มันล็อกรหัสไว้เขาเลยหาข้อมูลอะไรจากมือถือนี้ไม่ได้แต่ทางด้านเจนเธอได้ดึงมือถือออกจากมือบิลไปและเธอก็ได้กดแบบมั่วๆจนมันได้เกิดอาการอะไรบางอย่างได้มีข้อความถูกส่งออกไปหลังจากนั้นก็ได้มีข้อความนับถอยหลัง30 นาทีบิลที่เห็นแบบนี้เขาก็รู้ได้ทันทีว่าการนับถอยหลังนี้มันน่าจะเป็นระเบิดแน่ๆเขาเลยรีบสั่งให้เจนนั้นไปค้นกระเป๋าของผู้โดยสารทุกคนเพื่อหาระเบิดนั้นให้เจอในเวลาเดียวกันที่ภาคพื้นดินเขาก็ได้นำเสนอเรื่องราวของบิลรายละเอียดในรายการข่าวก็ได้บอกว่าบิลนั้นน่าจะเป็นคนร้ายและเหตุผลที่เขาจี้เครื่องบินในครั้งนี้เพราะว่าเขามีปัญหาทางด้านการเงินแล้วก็ปัญหาทางด้านสุขภาพจิตเนื่องจากบิลได้สูญเสียลูกสาวในวัย8 ขวบไปจากโรคมะเร็งทำให้เขานั้นติดเหล้าอย่างมอมแมมจนเสียงานไปด้วยตัดไปทางด้านบิลเขานั้นนึกอะไรขึ้นมาได้บิลนั้นคิดขึ้นมาได้ว่าคนที่จะสามารถเอาระเบิดขึ้นมาบนเครื่องได้ก็น่าจะเป็นคนที่ผ่านการตรวจสอบมาได้ง่ายๆอย่างเขาบิลได้เดินตรงไปที่กระเป๋าของฮัมมอนหลังจากนั้นเขาก็ได้กรีดถุงเฮโรอีนออกจนในที่สุดบิลก็ได้พบระเบิดที่ซ่อนอยู่ด้านในตอนนี้บิลนั้นรู้แล้วว่าระเบิดนั้นซ่อนอยู่ที่ไหนแต่เขาก็ต้องหาทางจัดการกับมันให้ได้บิลได้เดินกลับมาที่ด้านนอกแต่ในระหว่างที่เขาเดินออกมาเขาก็ได้ถูกผู้โดยสารนั้นรุมทำร้ายเนื่องจากผู้โดยสารทุกคนได้เห็นข่าวของบิลที่ถูกนำเสนอโดยที่ทุกคนก็หวังว่าจะจัดการกับบิลที่เป็นตัวอันตรายนี้ลงซะแต่ทางด้านบิลก็ไม่ยอมเขาพยายามขัดขืนอย่างสุดชีวิตแต่ด้วยจำนวนที่ต่างกันจนเกินไปบิลก็ไม่สามารถทำอะไรได้แถมบิลยังถูกออสตินตำรวจนิวยอร์กคนหนึ่งที่เป็นผู้โดยสารรัดคอไว้อีกด้วยโชคยังดีที่ทอมชายคนที่บิลจับไว้ในตอนแรกได้ชักปืนมาขู่ทุกคนทำให้คนที่พยายามทำร้ายบิลอยู่ถอยออกไปบิลได้อธิบายให้ทุกคนฟังว่าเรื่องราวที่เขานำเสนอนั้นเป็นเรื่องจริงแต่ตอนนี้เขาก็ต้องการช่วยเหลือทุกคนที่อยู่บนเครื่องบินเนื่องจากได้มีคนตายไป3คนแล้วและเขาก็ไม่อยากให้ใครมาตายจากเหตุการณ์นี้เพิ่มอีกทุกคนที่ได้ฟังก็เข้าใจและก็ได้ทำตามที่บิลบอกในเวลาเดียวกันเครื่องบินรบของกองทัพก็ได้บินมาขนาบข้างเครื่องบินของบิลด้วยทางกองทัพได้ติดต่อมาหาไคลที่เป็นนักบินว่าพวกเขาจะบินคุ้มกันจนกว่าไคลจะนำเครื่องลงจอดได้แต่กลับกันเนี่ยบิลได้รีบไปหาไคลและบอกให้ไคลนั้นรีบนำเครื่องลงไปที่ระดับ 8,000 ฟุตเพราะว่าถ้าเป็นความสูงระดับนั้นเครื่องบินอาจจะรอดจากแรงระเบิดก็ได้ไคลที่ได้ฟังคำขอของบิลตอนแรกไคลก็ไม่อยากทำตามเนื่องจากทางการได้กำชับให้ไคลนั้นอย่าทำตามคำสั่งของบิลแต่ทางด้านบิลก็พยายามขอร้องไคลอย่างสุดชีวิตจนไคลก็ได้รับปากว่าเขาขอเวลา10 นาทีก็แล้วกันต่อมาบิลได้นำระเบิดออกมาจากห้องซึ่งบิลก็ได้นำระเบิดมาดู โดยที่ระเบิดนี้ไม่สามารถแก้ชนวนอะไรได้เลย แถมยังไม่สามารถปาออกนอกเครื่องบินได้ด้วย เพราะว่าถ้าหากมันโดนแรงกดอากาศที่ต่างออกไประเบิดจะทำงานแล้วก็เกิดการระเบิดทันที ซึ่งตอนนี้พวกของบิลก็ทำได้เพียงแค่เอาระเบิดไปวางไว้ที่ท้ายเครื่อง และนำสิ่งของทั้งหมดที่จะหาได้ไปวางปิดระเบิดไว้ เพื่อบังคับให้แรงระเบิดนั้นกระจายอยู่ที่จุดเดียว ทุกคนก็ได้ทำตามที่บิลบอก บิลได้นำระเบิดไปไว้ที่ท้ายเครื่อง และก็ได้เอาสัมภาระทั้งหมดมาวางปิดไว้ แต่ในระหว่างที่พวกของบิลกำลังทำอยู่ จู่ๆทางการก็ได้ติดต่อมา เพื่อบอกว่าตอนนี้พวกเขาโอนเงิน 150 ล้านให้กับบิลแล้ว ซึ่งที่ทางรัฐบาลติดต่อมาแบบนี้ก็เพราะว่า พวกเขาต้องการให้อาชญากรอย่างบิลนั้นหยุดทำเรื่องแบบนี้สักที บิลทนไม่ไหวแล้ว เขานั้นบอกกับรัฐบาลไปว่าเขานั้นไม่ใช่อาชญากร แต่คนของทางรัฐก็สวนกลับมาว่าตัวประกันของบิลนั้นเป็นคนบอกเอง เนื่องจากหนึ่งในผู้โดยสารได้เผยแพร่วิดีโอในตอนที่บิลจับตัวประกันไว้ บิลที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งไปที่ห้องของผู้โดยสารจนได้มาเจอเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่กำลังถ่ายคลิปวิดีโออยู่ บิลเดินตรงไปหาเด็กหนุ่มคนนั้นและขอมือถือมา โดยที่มือถือของเด็กหนุ่มคนนี้ก็มีคลิปวิดีโอในตอนที่บิลนั้นจับชายที่มีชื่อว่าทอมมัดไว้ บิลได้ดูวิดีโอของเด็กหนุ่ม แต่ในระหว่างที่บิลดูดูเหมือนว่าเขาจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นทอมที่รู้ว่าบิลรู้ตัวแล้วก็ได้ลุกไปจับตัวออสตินไว้เป็นตัวประกัน เนื่องจากคนร้ายที่แท้จริงก็คือตัวของทอมนั่นเอง ทอมได้ขู่บิลไปว่าถ้าหากบิลเดินเข้ามาเขาจะยิงออสตินทิ้ง แต่ทางด้านบิลก็ไม่ฟังทำให้ทอมนั้นลั่นไกแต่ปรากฏว่าปืนที่ทอมแย่งไปจากออสตินนั้นมันไม่มีกระสุน บิลได้ตะโกนบอกกับออสตินว่ากระสุนนั้นอยู่ที่ที่นั่งของเขา ออสตินก็เลยรีบวิ่งไป แต่เมื่อเขาไปถึงแล้วก็ปรากฏว่าแซกได้ถือกระสุนปืนของบิลไว้อยู่ และทันใดนั้นแซกก็ได้เข้าไปจัดการกับออสตินทันที ซึ่งในตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่าคนร้ายที่แท้จริงก็คือทอมและแซกนั่นเอง ตอนนี้บิลก็ได้ถูกทอมแย่งปืนไปแล้ว ส่วนแซกก็ได้เดินเข้ามาที่หลังบิลทำให้ในตอนนี้ตัวของบิลนั้นเข้าตาจนอย่างถึงที่สุด ทอมได้บอกกับบิลไปถึงเหตุผลที่พวกเขาทำแบบนี้ก็เพราะว่า พวกเขานั้นเคยเป็นทหารที่รับใช้ประเทศมาก่อน ทั้งสองคนพร้อมที่จะพลีชีพเพื่อรักษาประเทศนี้ไว้ แต่พวกเขากลับถูกส่งตัวไปที่สงครามที่พวกเขานั้นไม่รู้จัก และไม่รู้เลยว่าตัวเองนั้นสู้ไปเพื่ออะไร พวกของทอมก็เลยวางแผนนี้เพื่อจัดการกับประเทศชาติที่หลอกลวงพวกเขา ทางด้านแซคเขาได้เตรียมกระเป๋าร่มชูชีพมา ซึ่งเขาก็โยนให้กับทอมไป บิลที่เห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าทั้งสองคนจะอาศัยจังหวะนี้หลบหนีไปแน่ๆ บิลเลยบอกไปว่าทั้งสองหนีไปจากที่นี่ไม่ได้หรอก เนื่องจากมีเครื่องบินรบของทางกองทัพบินประกบอยู่ แถมความสูงระดับนี้ถ้าเกิดการระเบิดขึ้น เครื่องบินจะต้องฉีกเป็นชิ้นแน่ๆ ทางเดียวที่ทั้งคู่จะรอดก็คือการไปปลดชนวนระเบิดที่อยู่ด้านหลังเครื่อง ตอนแรกแซกก็ไม่ยอมเชื่อ แต่บิลก็ยังยืนยันอย่างสุดชีวิตทำให้แซกนั้นเลือกที่จะไปปลดชนวนระเบิด แต่แล้วทอมก็ได้บอกกับแซกไปว่าจะไม่มีใครรอดไปจากเครื่องบินลำนี้ได้ทั้งนั้น ทอมนั้นหักหลังเพื่อนของตัวเองโดยการยิงไปที่แซก โดยที่ตัวของทอมนั้นหวังว่าจะสังหารทุกคนบนเครื่องบินลำนี้ เพื่อตอบแทนให้กับประเทศชาติที่หลอกลวงให้เขาไปรบอย่างไม่รู้จบ ทางด้านคลายที่เป็นกัปตันเมื่อได้ยินเสียงปืน เขาก็ได้ขออนุญาตนักบินที่บินประกบอยู่ ว่าเขาขอลดระดับความสูงได้ไหม แต่นักบินทั้งสองก็ไม่ยอม ทางด้านคลายเขาก็ครุ่นคิดอยู่สักพัก จนในที่สุดคลายก็ได้ตัดสินใจ ทิ้งดิ่งลดระดับความสูงทันทีทำให้บิลที่กำลังจะถูกทอมจัดการนั้นรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิดและบิลก็ได้อาศัยจังหวะที่เครื่องบินนั้นกระชากอย่างกระทันหันนี้คว้าปืนที่ลอยอยู่แล้วก็ได้กระโดดยิงแสกหน้าทอมไปอย่างจังทำให้ทอมได้ตายลงทันทีแต่ก่อนที่ทอมจะตายปืนของเขาก็ได้ลั่นยิงไปที่กระจกแรงกดอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้เครื่องบินนั้นเกิดการเสียหายด้านแซกเขานั้นยังไม่ตายแซกได้ลุกขึ้นมาหยิบมีดพร้อมกับตะโกนไปหาบิลว่าเขาจะออกไปจากเครื่องบินลำนี้บิลที่เห็นแบบนั้นก็เลยหยิบร่มชูชีพของแซกนั้นโยนทิ้งไปแซกที่หัวร้อนมากๆก็เลยจะตรงเข้ามาจัดการกับบิลทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดอีกครั้งแต่แล้วมันก็ใกล้เวลาที่ระเบิดจะนับถอยหลังครบแล้วทางด้านบิลที่รู้เขาก็เลยรีบวิ่งหนีมาที่หน้าเครื่องส่วนแซกที่รู้ไม่ทันเขาได้ถูกแรงระเบิดจากท้ายเครื่องเล่นงานจนเสียชีวิตจากแรงระเบิดทำให้ส่วนท้ายเครื่องนั้นเสียหายอย่างหนักใครที่นำเครื่องบินมาที่ระดับ 8,000 ฟุตได้ทันเวลาทำให้เครื่องบินของเขาไม่ฉีกเป็นชิ้นๆแต่ยังไงซะมันก็ยากสำหรับการเอาเครื่องลงจอดมากๆคลายกัปตันของเครื่องบินพยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อจะเอาเครื่องลงจอดให้ได้จนในที่สุดเขาก็สามารถนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยแถมลูกเรือและผู้โดยสารยังไม่มีใครเสียชีวิตสักคนเลยด้วยนี่จึงเป็นข้อพิสูจน์ว่าคลายนั้นเป็นนักบินที่มีฝีมือมากๆผู้โดยสารทุกคนถูกพาตัวลงมาถึงภาคพื้นได้สำเร็จทางด้านบิลที่ตอนแรกเขาถูกเข้าใจว่าเป็นอาชญากรแต่ตอนนี้เขานั้นกลายเป็นฮีโร่แล้วคนหลายคนก็ได้มาขอบคุณบิลอย่างสุดซึ้งไม่ว่าจะเป็นออสตินตำรวจที่ร่วมสู้กับบิลเด็กสาวที่บิลเจอในตอนต้นเรื่องหรือแม้กระทั่งเจนเธอก็รู้สึกขอบคุณบิลมากๆในที่สุดบิลก็สามารถจัดการกับเหตุก่อการร้ายนี้ได้และจากเหตุการณ์นี้เราก็จะได้รู้ว่าบิลนั้นก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีฝีมือและเก่งอีกคนหนึ่งหลังจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Non-Stop เที่ยวบินระทึกยึดเหนือฟ้าโดยที่หนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 6.9 คะแนนและคะแนนจาก Rotten Tomatoes ไป 63% นะครับถือว่าเป็นคะแนนที่สูงมากๆยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูแบบเต็มเรื่องกันให้ได้นะครับเหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับซึ่งทางเราก็หวังว่าผลงานของพวกเราจะสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้ไม่มากก็น้อยเช่นเคยสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับขอบคุณครับ